พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซลนำเกลวังชุกแห่งภูฏานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับคำทูลเชิญด้วยความปิติยินดียิ่งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้จะเป็นการกระชับมิตรภาพและความร่วมมืออันใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นจากการมีมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันในความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาและสายสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ทั้งสองรวมทั้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติณเมืองพาโรสมาชิกพระราชวงศ์แห่งราชอาณาจักรภูฏานจะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังกรุงทิมพูในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังป้อมทาชิโชกรุงทิมพูณที่นั้นสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงจัดพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการทรงพระดำเนินตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานเทนเรลทังเพื่อทอดพระเนตรการแสดงขบวนพาเหรดและสวนสนามรวมทั้งการแสดงทางวัฒนธรรม และณอัฒจันทร์แห่งนั้นมีประชาชนชาวภูฏานร่วมถวายการรับเสด็จและชื่นชมพระบารมีในช่วงค่ำสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานจะถวายพระกระยาหารค่ำอย่างเป็นทางการณพระราชวังเดเชนโชลิง ในวันที่ 2 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมาเพื่อร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลโดยคณะสงฆ์ฝ่ายภูฏานและคณะสงฆ์ไทยฝ่ายละ 74 รูปและต่อจากนั้นสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4 จะเสด็จพระราชดำเนินมาเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการหลวงเดเชนโชลิงเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภูฏานรวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์และในช่วงเย็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีและภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณโรงแรมที่ประทับ ในวันที่ 3 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระราชวังลิงคานาเพื่อทอดพระเนตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของภูฏาน ได้แก่การแสดงศิลปะการยิงธนูกีฬาพื้นบ้านและงานหัตถกรรมผ้าและสิ่งทอของราชอาณาจักรภูฏานจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตลาดกลางประจำกรุงทิมพูทรงรับฟังการบรรยายสรุปและทอดพระเนตรนิทรรศการของโครงการอาสาสมัครเดซุง และในวันสุดท้ายจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังป้อมดุงก้าณเมืองพาโรทรงสักการะพระสักยมุนีและทอดพระเนตรกิจกรรมของราชวิทยาลัยและนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการพัฒนาเมืองเกเลฟูให้เป็นเมืองแห่งสติปัญญาในเขตปกครองพิเศษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งออกจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองในวันศุกร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกาและจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งกลับถึงท่าอากาศยานทหารดอนเมืองในวันจันทร์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 19:30 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 20 เมษายน 2568
เวลา 17:25 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2566 สิริอายุได้ 93 ปี ท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรเกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2472 เป็นบุตรีของนายพันตรีหลวงพลหารสงครามจิตอังคณิทัศน์กับนางพลหารสงครามสวัยศรีหอุไรสำเร็จการศึกษาด้านบัญชีที่วิทยาลัยพาณิชยการพระนครวังบุรพาภิรมย์จากนั้นไปศึกษาต่อด้านภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสที่สวิตเซอร์แลนด์เริ่มรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีฝ่ายการเงินโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าต่อมาเข้ารับราชการส่วนพระองค์ในตำแหน่งคุณข้าหลวงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นคนแรกและปฏิบัติหน้าที่สนองเบื้องพระยุคลบาทอย่างเต็มกำลังความสามารถจวบจนวาระสุดท้ายเป็นเวลานานกว่า 70 ปีทั้งงานด้านโครงการพระราชดำริและการสร้างสรรค์ผลงานประพันธ์โครงกลอนตามพระราชประสงค์เพื่อปลุกใจทหารตำรวจและอาสาสมัครตามแนวชายแดนด้านครอบครัวท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรสมรสกับร้อยตรีอานนท์สุภมิตรมีธิดา1คน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2568 สิริอายุได้ 60 ปี พลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรเกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2507 ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นบุตรคนที่ 3 ของนายวิรกิจศรีถาวรกับนางพันธ์ศรีถาวรสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิและโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่น จากนั้นได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 และสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศรุ่นที่ 31 พลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆและมีความเจริญก้าวหน้าเรื่อยมาอาทิผู้บังคับฝูงบิน 203 กองบิน 2 ในปี 2545 รองหัวหน้าแผนกปฏิบัติการพิเศษการปฏิบัติการช่วยรบในปี 2562 โดยตำแหน่งสุดท้ายคือนายทหารปฏิบัติการพิเศษสำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ประจำพระองค์ด้วยความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จวบจนวาระสุดท้าย
เวลา 10:17 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรับปริญญาบัตรรวม 1,065 คน โอกาสนี้ได้มอบโอวาทความว่าทุกวันนี้หลายองค์กรได้ปรับรูปแบบการทำงานให้เหมาะสมสอดคล้องกับยุคสมัยที่เทคโนโลยีในการสื่อสารและการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆพัฒนาก้าวหน้าขึ้นอย่างมากผู้ปฏิบัติงานทุกด้านทุกสาขาอาชีพจึงต้องปรับตัวให้เท่าทันทั้งในการบริหารจัดการกับข้อมูลข่าวสารที่มีจำนวนมากและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลาทั้งในการนำข้อมูลข่าวสารมาใช้ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดแก่งานที่ทำแก่องค์กรตลอดถึงประเทศชาติในการนี้แต่ละคนจำเป็นต้องยึดมั่นในความสุจริตกล่าวคือต้องพิจารณาตัดสินใจบนพื้นฐานของความจริงไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบและต้องปฏิบัติการทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อให้สำเร็จผลที่ดีที่เจริญหากบัณฑิตจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปใช้ปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบก็เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาตนพัฒนางานและพัฒนาชาติบ้านเมืองได้อย่างยั่งยืนแท้จริง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจัดการเรียนการสอนในวิทยาเขต 17 แห่งทั่วประเทศเปิดสอนใน 3 คณะได้แก่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพคณะศิลปศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานักเรียนนักศึกษาและบุคคลที่มีความสามารถพิเศษทางการกีฬาให้มีคุณภาพและความเชี่ยวชาญตามเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัย